พี่ก้าวกินข้าวไหมเนี่ย ป้อนข้าวพี่ก้าวนะ
เอาไก่อะเขาชอบกินไก่ น่องไก่อะขยำขยำมาแต่หั่นเป็นลูกเต๋ามานะ
อืม
นี่เอาหมูออกไหม มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนปั๊บปั๊บกำลังไปเอาให้
ข้าวหมู มา
ปั๊บปั๊บเร็วๆคนนี้เขาจะมามคนนี้เขาจะมามเขาเก่งพี่ก้าเขาเก่ง
หนู
อ๋อพี่มิก็เก่งพี่มิก็เก่ง เก่งทั้งสองคนเลยอ่ะพี่มิมัม
นี่เราเอาหมูออกดูสิ ไป ให้ก็ได้
มาม
ให้ก็ได้ให้ก็ได้ ให้ก็ได้
เอาเดี๋ยววางวางวางไว้เอาไปกินเถอะลูก เอ้ยป้าปั๊บกำลังทำมาลูก อ่ะลุกมาลุกมาลุกมา ลุกมามาแล้วมาแล้วมามามาแล้ว
พี่ก้าวมามา
เออเนี่ย
มาลุกขึ้น
ลุกมา
มาลุกขึ้นเร็ว มามา
ไป ถูกก็ดีเย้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 
กัดหมูกัดกัดไหม
เอาเนื้อนั่นน่ะเนื้อนุ่มๆอ่ะเขาชอบเนื้อไก่อ่ะ เนื้อไก่อร่อย
กุ้งใช่ไหมเอาไหนชี้อันไหนไหนอันนี้เหรออันนี้เหรอ เขียวๆเนี่ยนะ
โอ้โดดจูไข่แดงเยอะมาก
เออไข่แดงเยิ้มเหรอ
หมูเหรอ กุ้งหรือเปล่านะ แครอท <laughs> ป้าไม่รู้หนูจะกินแครอทป้ามาชิ้นเดียวเดี๋ยวว่าอีก อ๋อกินแครอท อุตส่าห์น่อง ไก่มา
Let it go, let it go, ไอ้น้อง
เอาแครอท
กล้ามันกินเองไม่เป็นใช่ไหม
น้อง น้องมานี่เดี๋ยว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 พี่จะน้อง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 เนี่ย
กัดกัด
น้องจับไหม น้องจับไหม น้องเอาไหม น้อง หมู ใช่หมูจริงๆไม่กินไม่กินหมูกินไข่ดาว
ป้าแครอทให้แป๊บนึงนะ
อืมอร่อยไหมคะลูก พี่มิอร่อยไหม
อะไร
กี่คำแล้วทานกี่คำแล้วลูกทานข้าวกี่คำแล้วคะ โอ้โหสองคำแล้ว ที่ก้าเพิ่งกินได้คำเดียวเอง โอ้โห
เอาแครอท
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าปั๊บไปเอากระดาษให้นะ ระวังหลานระวังหลานฝากไว้
แป๊บนึงนะ
น้องไม่ กับพี่ไหม
อ่ะพี่อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่อยากแย่งพี่มิใช่ไหม ไม่อยากแย่งพี่มิ
ไม่อยากเล่นมันมีเพราะเพราะเพราะพี่ไม่กลัวจะหมดเหรอ
<laughs> ใช่ <laughs>
น้ำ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 
อ่ะน้ำเหรอ อะไรลูก น้ำ
บอกว่าปีนเนี่ย
ปิ้นปิ้น
เล่นดูบอลกันอยู่อะวิจารณ์กันอยู่
อร่อยไหม อะไรลูก
อืมพี่ก้าวแหละ มากินแครอทแต่เมื่อไหร่
พี่มิทานข้าวกี่คำแล้ว โอ้โห กินข้าวเยอะด้วยปั๊บปั๊บ
โอ้กินไข่หมดเลย
อี อีเออซันซื่อ
ห้าคำเหรอ เอาอะไรหนูเอาอะไรหนูเอาอะไร
น้ำ
เดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวป้าใส่แก้วมาให้ อ่ะพี่ก้าหมดยัง เอาหมด
ถ้าถ้าถ้าไม่เอาน้ำมาให้นะหนูจะกินตัวปู
กินตัวปู
<laughs> โอเค โอเค ปู่กลัวโดนกิน เดี๋ยวปู่ไปเอาน้ำมาให้นะ โอเคนะอ่าป้า
ไม่ไม่ไม่
น้ำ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 
ปั๊บ เอาน้ำให้ไอ้กาด้วยนะ เอาน้ำให้กาด้วยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
อ่ะเดี๋ยวปู่ป้อนปู่ป้อนปู่ป้อนกาอ่ะ
หนูกินเองได้
เอาน้ำก่อนป้าป้าเอาน้ำอยู่เอาน้ำอยู่
น้ำ
เดี๋ยวรอปั๊บปั๊บแป๊บนึง เอาน้ำเร็วๆครับ น้ำเร็วๆครับ อ๋อ เอาจับเอามือจับได้ มือจับได้ เอามือจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าปั๊บจับให้
น้ำ น้ำ
มาแล้วลูกมาแล้วมา
มาแล้วเนี่ยน้ำ
ปั๊บ
อืม
ไข่ร่วงอ่ะ
ไหนไข่
นี่ไง
อ่ะพี่มี่เก็บไข่เข้า
โอ้ย เขาเขาเก็บไม่เป็นให้ป้าปั๊บเก็บให้
เดี๋ยวมีให้หมดก่อน
เก็บไข่เขาก่อน
อ่ะ
ไม่กินน้ำแดงดีกว่า
นายป้าเก็บไข่
หนูกินหนูหนูให้เค็มให้ปากเค็มเค็มดีกว่า หนูเอาน้ำไปทิ้งดีกว่า
ทำไมอ่ะ
พ่อก็บอกไม่เอาน้ำให้หนูอ่ะ
ก็หนูกินข้าวไม่หมดอ่ะ
น้ำน้ำ
กินให้ปากเค็มๆดีกว่าเหรอ